สำหรับวันนี้เรามาทำเมนูชื่อว่าเต้าหู้ยัดไส้หมูสับครับสำหรับเมนูเต้าหู้ยัดไส้หมูสับนะครับก็เป็นได้ทั้งอาหารทานเล่นแล้วก็ทานจริงกับมื้ออาหารได้เลยนะครับเราลองมาดูองค์ประกอบต่างๆของเต้าหู้ยัดไส้หมูสับกันครับ เต้าหู้ขาวครับเต้าหู้ขาวนี่ก็จะเป็นเต้าหู้ที่มีรสจืดนะครับซึ่งก็จะทำให้รสชาติของเต้าหู้เนี่ยกลมกล่อมไปกับหมูสับที่จะยัดอยู่ข้างในนะครับ องค์ประกอบต่อไปก็คือหมูสับนะครับซึ่งหมูสับเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เยอะมากมายเพราะว่าเดี๋ยวจะส่วนหนึ่งไปยัดไส้ในตัวเต้าหู้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ต้องการหมูสับจำนวนมากมายเลยทีเดียวอันนี้ก็ประมาณสักขีดกว่าๆเองครับนิดเดียวเท่านั้นเอง ในส่วนของเครื่องปรุงที่จะมาเพิ่มรสชาติให้กับตัวหมูสับนะครับก็ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับเริ่มกันที่พริกไทยดำครับแล้วก็ต้นหอมซอย ใบผักชีนะครับซอสโชยุของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีเหล้ามิรินของญี่ปุ่นเช่นกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือครับเกลือป่นเล็กน้อยทั้งหมดนี้คือเครื่องปรุงที่เราจะมาเสริมรสชาติให้กับตัวหมูสับนะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วนที่เราจะมาชุบตัวเต้าหู้ครับก่อนที่เราจะไปทอดนะครับซึ่งก็มีแป้งข้าวโพดครับไข่ไก่ ขนมปังป่นแล้วก็เม็ดงาขาวนะครับซึ่งเราจะมาจัดการชุบเป็นชั้นๆก่อนที่จะไปทอดกันนะครับเมื่อทุกอย่างเราได้ครบเรียบร้อยแล้วเรามาหมักหมูกันเลยครับเริ่มกันที่เกลือครับก็จะใส่เกลือเข้าไปสักนิดหน่อยก็พอนะครับไม่ต้องเยอะมากมายหลังจากนั้นก็ซอสโชยุครับอีกประมาณนึงเพราะหมูไม่ได้มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรใส่เยอะ แล้วก็ตัวมิรินครับเหล้ามิรินของญี่ปุ่นนะครับก็ประมาณนึงนะครับผมประมาณใส่ประมาณสักไม่ถึงหนึ่งช้อนชานะครับเพราะว่าหมูเราไม่ได้มีเยอะมากถ้าหมูเรามีเยอะกว่านี้ก็อาจจะต้องใส่เยอะกว่านี้นะครับตามสัดส่วนนะครับแล้วก็พริกไทยดำครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบผักชี หลังจากนั้นคลุกกันได้เลยครับ จัดการคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันได้ดีนะครับหมูก็จะมีรสชาติที่หอมแล้วก็อร่อยขึ้นด้วยนะครับและเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมตัวเต้าหู้กันครับ สำหรับเต้าหู้นะครับเราก็ควรที่จะแบ่งให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับเพื่อที่ว่าแต่ละพอชั่นของการทานจะได้ไม่ใหญ่เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเอาเต้าหู้มาตรงนี้เราก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมไปเลยครับเพื่อความสวยงาม เมื่อเราได้เต้าหู้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะคว้านเต้าหู้ครับเพื่อเปิดช่องสำหรับใส่หมูสับครับ เราจะคว้านตัวเต้าหู้นะครับลงไปสักครึ่งทางกว่าๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ถึงก้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวเต้าหู้ก็ยังไม่ได้ถูกคว้านจนทะลุไปถึงด้านล่างนะครับตัวเต้าหู้ยังสามารถทำตัวเป็นถ้วยเพื่อที่จะรองรับตัวหมูสับได้ด้วยนะครับเมื่อเราคว้านเต้าหู้ทั้งสามอันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมใส่หมูสับได้เลยครับ เมื่อเราใส่หมูสับทั้งหมดเข้าไปในเต้าหู้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมชุบตัวเต้าหู้ได้เลยครับ เราจะเริ่มที่แป้งข้าวโพดกันเลยนะครับก็แป้งข้าวโพดลงในจานครับกระจายให้ทั่วนะครับและหลังจากนั้นก็จัดการ คลุกแป้งข้าวโพดครับทั่วๆทุกด้านนะครับ เมื่อเราเต้าหู้คลุกแป้งข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ชั้นที่สองครับ สำหรับชั้นที่สองนะครับเราก็จะชุบไข่ก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาชุบกับแป้งขนมปัง และก็ผสมด้วยงาขาวนะครับ เมื่อผสมกันเรียบร้อยแล้วก็เริ่มได้เลยครับ เราจะชุบขนมปังป่นนะครับบนเต้าหู้เฉพาะด้านข้างแล้วก็ด้านล่างเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านบนเราก็จะทิ้งไว้เพื่อให้เห็นเนื้อของหมูสับนะครับเวลาเราทอดมาเรียบร้อยแล้วเราก็ยังเห็นเนื้อหมูสับสวยงามสวยงามนะครับเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเราทอดเต้าหู้กันได้เลยครับ เราใช้ไฟกลางๆก็พอนะครับเพื่อที่ว่าเต้าหู้จะได้ไม่เกรียมเกินไปนะครับค่อยๆทอดในความร้อนของน้ำมันที่ไม่ร้อนเกินไปครับ เราจะทอดเต้าหู้ไปเพื่อให้เกรียมพอดีพอดีนะครับและหมูก็จะได้สุกไปพร้อมๆกับเต้าหู้ด้วยครับ เมื่อเราทอดจนหมูด้านในสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาเต้าหู้ขึ้นจากกระทะได้เลยครับ จะเห็นว่าเต้าหู้ไม่ได้เกรียมเกินไปนะครับและเนื้อหมูด้านในก็สุกเรียบร้อยแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเรามาจัดจานกันเลยครับ เราย้ายเนื้อหมูมาใส่จานนะครับและโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยสักเล็กน้อยครับ และเพื่อความสวยงามนะครับเพิ่มสีสันด้วยพริกสักเล็กน้อยครับ และปิดท้ายด้วยใบผักชีครับ แปลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับเต้าหู้ยัดไส้หมูสับนะครับหรือว่าเนื้อไม่มีกระดูกที่เขาว่ากันนะครับก็ลองดูครับเมนูนี้ทำไม่ยากเลยทีเดียวไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการกันได้นะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยครับสำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีกันครับลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ